โอเคใช่ไหมล่ะ
Challenge challenge ที่สอง และตกลงเราขับ
โอ้แล้วมันนอน แม่งมานอนทับกันอย่างกับจะทำอะไรกัน
ทำอะไรไง เออ โอ้ย ค่าเป็นแทงใช่ไหมเนี่ย อันนี้ขอแล้วกัน
อืมขอบคุณมากไม่มีเฮียอะไรกูเลย
เริ่มใหม่ไง อันนี้ทำอะไรอะเลื่อยเหรอ
ถังน้ำมัน มีคนตายตรงนี้
มีคนตายด้วย แบบมันเกิดมามันก็ตายเลยเหรอ
คนตายด้วย
โมโลทอฟปะ
คนตายด้วยสาเหตุนะ
นี่บอสอาวุธประชิดอาวุธประชิดอยู่นี่
ใช่โมทอฟ โมโมทอฟมันคือ อะไรอะไรได้บ้างมาดูซิ ไม่มีเลยเหรอ
อุ้ย
อืมอืม
ถึงก็ตายเลยทีเดียว
โอเค
เติมน้ำมัน แล้วไปผสมกับผ้ามันจะเป็นโมโลทอฟ
ไม่มีผ้าไว้ก่อน
ผ้าเก็บกับผี
เกี่ยวกับหนู ไม่มี
อันนี้อะไรอะ ไฟฉาย เลื่อย โอ้โห กำลังกินอยู่เลย โอ้ย เนี่ยมีเศษผ้าเนี่ย ให้บอสเก็บ อันนี้อะไร ไกปืน เอามา เลื่อยไม่เอา เลื่อยมันกินน้ำมัน
อืม
นะ น่าจะให้อ้อมขึ้นนะ
แล้วโซ่มันทำอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
อืม มันต้องประกอบกับเป็นให้มันเป็นเลื่อยไง
เราไม่ต้องใช้มันหรอกเกะกะ
เออบอส
อืม
มีบอสมีหินที่ตัวไหมนะ
ฮะ
บอส เอาอาวุธที่บอสถือผสมกับหินน่ะ ส่งไปให้ละ
อืม
แล้วจะได้อาวุธแบบที่เราถือ
แล้วก็ซ่อมมัน
อืม
เรียบร้อย
ฮะ
ไปไหนต่อวะเนี่ย
ไป น่าจะขึ้นข้างบนนี่มั้ง เออ ใช่ใช่ โอ้โห คนตายกันเต็มเลย โอ้โห ลูกตัวเดียวนี่มากันหมดเลย อย่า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 อยู่ใกล้กันเดี๋ยวงานเข้า เดี๋ยวตีกันตาย
ตรงนี้มีคนตายแสดงว่าโดนลุมบ่อย
นี่ไง
ไอ้นกกระจอกเทศไปแล้วอ่ะ
เราไม่มีธนูไง
แต่เด็กก็มีไง
โอ้ย โอ้ย โอ้เชิด โอ้ ถ้าได้สไนจะดีใจมากเลยอย่างนี้
อยากฆ่ามันอย่างน้อยเอาขนนกมาก่อน มีดมาแล้ว
ไอ้ที่เราถือก็แทนมีดได้เหมือนกันนะ เอา
อือฮึ
เอากำวิ่งหนีไปแล้ว โห ตู้ปลา อ่ะ มา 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 โอ้โห ถึง ถึงว่าทำไมคนมันตายแถวนี้เยอะ อย่างนี้นี่เอง
อีกอย่างคือเขาอาจจะได้คนเยอะไง
อืม ข้างในมีอะไรบ้าง มี
มีหลุมศพ
เราขอในคิดหน่อย
เมกกิต
เฮ้ย ทำปืน มีที่ทำปืนไหม
โล่ง
โอ้โห ขาดอีกไม่กี่ส่วนก็ จะได้ทำสไนแล้วเว้ย ด่านนี้น่าจะให้สไน เหลาก่อน เหลาก่อน
หลอรอ
นี่อะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไร
เขาต้องการกิ่งไม้อ่ะ ไม่ใช่กิ่งไม้เลย
อะไร ได้ ได้ สำหรับเราไม่จำเป็นนี่หว่า ผมว่าต้องใช้
เอามา
เราก็ต้องหาไอ้ต้นไม้อันนั้นหนึ่ง ให้เป็นธนู
อืม
อันนี้มีป่ะ
ต้องการกิ่งไม้กิ่งใหญ่อะ
มีเชือกนะ
อะไรอะเชือกอ่ะ
อันนี้มีกิ่งไม้ อันนี้อาหาร ลองดูรอบๆมียาผสมกับผ้า
มีพืช มันผสมเลยแล้วกัน เพราะมันแผลมีตั้งหกชิ้น
ดีดี เอามาให้เราสักสองชิ้นดิ โดนง่ายอยู่
เอ้าคราฟธนูได้มา
ก็ดี อ๋อ เป็นแปลว่าได้ธนูอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ธนูยาว
เออ
งง อ่าเอาผ้าเอก เอากี่ชิ้น
นะ
สามชิ้นแล้วกัน
อ่า
ที่เหลือก็แค่หาขนนก
โอ้ บอสมีธนูแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้วแต่เราไป
โอ้โห
ตอนนี้เราไม่มีไฟฉายเนี่ย
เนี่ยสอง เดี๋ยวให้บอสถือไฟฉายดีกว่า จะรอเช้าก็ไม่ได้ เฮ้ยบอสหลังมาแล้ว บอสเข้าไปตรงนู้นเลยเข้าไปข้างในเลย เข้าไป ให้มันมานี่แหละเดี๋ยวจะฟันมันเอง โอ้โห ถอยก่อนดีกว่าไหมเนี่ยกลางคืนมันลำบากลำบากไอ้พวกเนี้ย
เยอะ เออไป ไปก่อนดีกว่าปะ กลับฐานอะมีมี
ไปไปแคมป์ไปแคมป์ปิ้นไปแคมป์เลย กลางคืนมันลำบาก
วิ่งแป๊บเดียวแม่งหมดอะ
หมดดิ
ไม่มีนกไหม
อะไรเนี่ยคิว นน มีคนชื่อนนอาร์พีด้วย นนตายก็คนไทยแน่เลยนนเนี่ย เออป้ายเอาสปอนตรงหน้าเลย
ไฟดับแล้ว โอ้โห
หลับ
มา
โอ้ยโอ้โหข้างหลัง มันหันลำบากไงบางที
อืม ตรงนี้เลยถึงบอกว่าใช้จอยน่าจะดีสุด
เดี๋ยวก่อน
เอามอทอฟคว้างตรงไหนดี ไม่ทันแล้ว
บอสดูซ้ายไว้ เยี่ยม
เราอย่าไปเสียดายของ ไม่ตายก็หาใหม่ได้
โอ้
คำนี้ใช้ได้ตลอด
ฟังแล้วไงไงก็ไม่รู้เว้ย
ก็เราไม่ตายไงเราหาใหม่ก็ได้
ได้ปืนอันนี้มาก่อนแล้วกันใช้แทนไปก่อน โอ้มาเพียบเลย บนเรือไปดูได้ปะวะ มันไปได้อยู่ อุ้ยตกใจ เออ เนี่ยบอสที่ทำธนูบอส ทำให้มันยิงดีขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวส่งให้แล้วกัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาส่งมา
เก็บไปแล้วเดี๋ยว
เราก็ลืมไปเลยว่ามันแบบส่งของกันได้
อ่ะส่งไปแล้ว มีไหมแถวนี้ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า
หาธนูตรงนี้แม่งนะ
เฮียเราไปว่ายน้ำเลย
นี่ ธนูเราก็ขั้นเทพแล้วครับ ที่เหลือคือถ้าหาขนนกได้ก็ดี จากที่ฟังเมื่อกี้มันมีมันมันมีนกพิราบด้วยนะเพราะฉะนั้นเดินเบาๆหน่อย
แถว บอสต้องบอสต้องนำอะ ว้าไม่มีอะไรอีก หาที่ทำปืนไง
มันคือนกเกงโกกิงโก้ อันนี้ไม่น่าจะมีนก
อ๋อมันตีจากด้านใน อุ้ย ไอ้พวกนี้ต้องใช้ปืนนะ บอสเล็งหัว ไม่งั้นฆ่าไม่ได้
เอาเข้าไปคิวเฉย
เออก็ดีแล้วล่ะ เออเบียดเบียด โอ้โหไม่ใช่ที่ไม่ใช่ปืน อืม ขาดแค่ส่วนเดียวของแค่ชิ้นเดียวก็ได้สไนละ โอ้ยหลัง ค่อยๆเดิน
เดี๋ยวเพิ่งไปไกลเอก
โอ้ บานเลยถอยทับก่อนบานเลย ซอมบี้
ไปที่เรือดีกว่าไปที่เรือ
เนี่ยโล่งๆ
วิ่งให้มันให้มันให้มันวิ่งติดไม้อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ใกล้กันเดี๋ยวเราตีโดนบอส ตัวใหญ่มา
เอกใกล้ตายแล้ว
วิ่งก่อนเลย ฟัดโลดา
โอ้ ได้ก็ทำให้เราได้อัปเกรด skill อัปเกรด ลุยเข้าไปอย่าหยุดโอ
เอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวต้องเดินขึ้นใหม่
้
โอ้เอ้ยจะหล่นเอง เออ หน้าขมำ
เร็วๆข้างล่างไม่ขึ้นมาแล้ว เนี่ย
เก็บของรัวๆ
อีพิกมากๆ
เจออะไรเหมือนปากกระบอกปืนคอนะครับ
เดี๋ยว เคลียร์ก่อน
ลูกธนูไกลเกินโอ้ไม่ต้องการเลย ลูกธนู
จุดไฟจุดไฟไล่ผี
จุดอะไรตอนนี้
โอ้ยไม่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 
บอสเลงเลย โอ้ เลตก โอ้ ตอนนี้เลตกค่อนข้าง เอา ยิงผิด ไกลปืนอย่างเงี้ยโอ้ อยากได้อย่างอื่น
เฮ้ยได้คล้ายๆเหมือน สามง่ามมา
อ๋อ
ได้อุปกรณ์ซ่อมของมาด้วย
เก็บไว้มันไว้ทำกับพวกปืนนั่นแหละ
แล้วก็ มีโมโลทอฟหนึ่งชิ้น
อืม วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งก่อนเลย
อือหือ
อ๋อในที่สุดก็ได้สักที เจอแล้ว นะครับเราจะสร้างสไน sniper ไม่ใช่นี้
ไนเปอร์หรือ
เนี่ยแหละที่รอคอยใช่น่าจะใช่นะครับอันนี้ ไม่มั่นใจด้วย
น่าจะใช่
มีไม่มั่นใจด้วยนะ ไงเรียบร้อย
อืม จะบอกเอกคือ
เฮ้ย บอสมี molotov ใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงมี
อ๋อกระสุนไม่มีนี่หว่า ถึงว่ามันยิงไม่ออก กระสุนไม่มีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แป๊บนึง
ยิงมันก่อน ยิงว่าวรีบยิง กระสุนเกลี้ยงเลย
ต่อไปเลยห้าร้อยนัด เฮ้ยไม่ใช่คอมไบดิ เฮ้ยเราคอมไบก็ได้นี่มั้งเมื่อกี้มันให้คอมไบกับ
คอมไบน์กระสุนไฟไง
ถังน้ำมัน ตัดไปเลยเพื่อนเอาเลยกระสุนไฟ
โอ้โหแจ่มไปเลย บอสมี molotov ใช่ไหมมีขวดกี่ขวด
มีขวดเบียร์แล้วก็สร้างโมโลทอฟไปแล้ว
อ๋อขว้างไปแล้ว
อือฮึ
เพราะตรงนี้รู้สึกนกเพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟางลงแป๊บนึงเติมน้ำมันก่อน
อืมอืมอืม แล้วเราจะเริ่มล่อมันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราขอยิงก่อนแล้วกันสไนอะทะลุ
อืม
เออเออเออ เมื่อกี้เลยตก
มีตัวใต้เนี้ยตัวนึง
ไหน ไฟไหม้ อันนี้อะไรถังน้ำมันเอามาแล้วกันเผื่อ
โอ้โหแทนที่ฆ่ามันจะได้ขนนกมา
มันเป็นถ้าเกิดมันเป็นซอมบี้มันไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เอาเล็งใครเนี่ย
รู้สึกว่า อัปเดตของมันนี้มันทำธนูย้อยสวยกว่าเดิมนะ
อืม
เมื่อกี้เห็นปะแม่งยิงเหมือนเหมือนมันไม่ได้ยิงไกลเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันยิงโคตรไกลนะ เดี๋ยวนี้แม่งย้อย
รู้สึกทำปืนได้กระบอกแล้วหรือเปล่านะดูก่อน
มีปืนอะไรสักกระบอกไหมอะเอามาให้เราเผื่อไว้
กำลังกำลังดูก่อนเป็นลูกซองอีกแล้ว
เอ้ย ไม่
มันชอบได้แต่ลูกซอง
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง ไม่ต้องทิ้งไปเลยเพราะเราเรา
แล้วก็คอมไบ
เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นมันก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นปืนอยู่ดีซึ่งมันเสียเวลา
อืม
เราใช้เท่าที่มี กระสุนหมดก็บอกเดี๋ยวเราก็ทำกระสุนไฟแล้วก็ ส่งให้
เหลืออยู่สี่ร้อยกว่านัด
อืมเหลือเชื่อไปไล่ผี
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงอะ
นี่ไง โอ้ย หายแล้ว
โอ้ยไม่ไฟเอ้ยเดี๋ยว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  ขึ้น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 หาบอสก่อน อ้าวล้ม มีดเลยมีดมีด อย่านะบอสอย่าล้มนะเว้ย
ไม่ยอมไม่ยอม
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มนายคือความหวังสุดท้าย ฮิวตัวเองก่อนถ้าฮิวได้ เพราะเราไม่มียาเลย ล้มเป็นว่าเล่นเลย ไม่มีอะไรหรอกดูมาแล้ว
ไป รีบไปดีกว่าอยู่นานเดี๋ยวแม่งสปอนใหม่
เฮ้ยโมโลท็อประเบิดนี่ว่ะ มันให้ไป ทางนี้เลยถูกแล้ว โมโลท็อป
อะไรอะ My for Sign อ๋อ
ต้องยิงหมวกให้หลุด มีอะไรไม่มีไงอะไรวะ
ไปรีบไปดีกว่า
ถ้าจำไม่ผิดแต่ละด่านก็จะเจอตัวใหญ่อยู่ โอ้ทหารทำไมทหารวะ ฟันคอชาวบ้านครับ อีกสักตัวหนึ่งโอ้โห เฮ้ย สปรินต์วิ่งก่อนเลย หลัง เฮ้ย ไม่ให้เวลาคราฟของเลยเว้ย
ไม่มีขนนกเลยอ่ะเต็ง
อย่าลืมเก็บของเวลายิงธนู เสียงมาแล้วได้ยินแล้วฮะ
อืม เสียงน่าจะอยู่บนบน
เออ อยู่แถวอยู่ข้างบนนั่นแหละ คือบอสเตรียมทำธนูกระสุนให้เราได้เลย เพราะเราเป็นสไนแล้วเราก็ช่วยบอสยิงได้ Thank you very much. โอ้
อืม
ไหนลองเล็งดูก่อนมีแดงๆไหม
ส่งส่งผ้าพันแผลไปให้ด้วยนะ
เรามีสองอันละ ไปใช้อันหนึ่งก่อน
เอ้ยเราต้องใช้ป่าวะ
นี่เป็นพับหน้า
ไม่รู้ตัวเองไม่รู้ตัวเองมันต้องใช้ป่ะ
นี่เป็นพับหน้าให้
ใช้ธนูธรรมดาดีกว่าเพราะว่าธนูลูกดอก ลูกไอ้ธนูขนนกเหลือน้อยลงมาก
อืม เตรียมพร้อม เราเตรียมพร้อมแล้ว ดูกัน ดูทำเลกันว่ามันแดงตรงไหน ไม่เห็นเลย ถ้ารอก็ล่อมาข้างล่างนี่แหละ รอมุมกล้องด้วย โอ้โห
นี่ไง
เล็งแดงยัง
แดงแล้ว
อ๋อ มันไม่แดงให้ อ๋อแดงละ วิ่งถอยหลัง โอ้ยหมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โย่ เสียใจด้วยจ้าดิจิตอลนะ เฮ้ย นิ่มมาก นี่แหละที่ได้สไน กระสุนไฟด้วยแจ่ม
นี่บอสหรืออะไร
นี่มันอะไรฮะ มาขึ้นมา
รีบไปเหอะ
อุ้ยตกใจหมด
ถึงแม้ว่าตัวในเกมจะไม่ง่วงแต่แต่ข้าง่วง
เอ๊ะ เผาเลยง่ายดี
เฮ้ยมันกระจอกเทศ
มันกระจกกระจอกเทศแบบซอมบี้ถ้าซอมบี้มันไม่ได้อะไรไง
มันกระจอกเฉยๆนะ
นกกระจอกน่าจะซอมบี้มั้ง ถ้าวิ่งเข้าหาซอมบี้
โอ้ยจะตายนี่หว่า
ที่ชาร์จ
มันกินได้บ้างนี่
นี่ซอมบี้ มี มียากินไหมนะ
อ๋อกินไม่ได้ ไม่มียาเลย
ไม่มี
อืมเอามาทุกอันเลย
อ่ะ ไม่รู้มันจะมีต่อไม่น่าต่อมั้งน่าจะจบ challenge นี้แล้วมั้ง challenge สอง เฮ้ยติดเครื่องก่อน
เมื่อกี้ผีแม่งสปอนต่อหน้าเลย
spawn มายังไงวะอ้าว challenge สอง
Die, monsters! Ha!
เฮ้อ โอ้โห เราวิ่งฟันอย่างนี้ป่ะวะ
อืม
เรียบร้อย โอ้ challenge สองผ่านไปด้วยดี โห
มันมีทั้งหมดแปด challenge นะเล่นวันละสอง challenge ก็พอละ
ได้สี่อ่ะ
คือ
ได้สี่เกียร์
ได้ ได้ตำแหน่งอะไรเนี่ยซอมบี้ซอมบี้เรน
นะซอมบี้ ซอมบี้คิว
ว่า สำหรับวันนี้เราก็พอไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว เออ
อืม